สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซนแนนนะคะ กับช่องโปร Ford by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะแนนจะพามาชมนะคะ การตกแต่งอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่รับชมคลิปอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นไอเดียการตกแต่งนะคะ ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังตัดสินใจในส่วนการเลือกชุดแต่งอยู่ หรือว่าอยากจะแต่งออกมายังไง และจะหล่อและลงตัวยังไงนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้จะเป็นรุ่น Next Gen XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะคะ กับการตกแต่งชุด Wild สวยๆ แบบนี้เลย ในส่วนของ XLT เขาจะมีเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็สามารถซื้อฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ที่ สามหมื่น บาทด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ก็จะมีระบบการขับขี่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัวระบบการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะให้กับลูกค้าจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็การตกแต่งแบบนี้นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านรับชมคลิปในส่วนที่นั่นรีวิวไปนะคะ จะเป็นรุ่น Wildtrak ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็คันนี้ก็เอามาตกแต่งให้ได้รับชมนะคะ เป็นตัวอย่างแล้วสำหรับรุ่น XLT นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่อออกมาแล้วลงตัวและเท่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะอันนี้ลูกค้า request มานะคะ ในส่วนของการแต่งนะคะ เราก็จะคุยไปพร้อมกับการดีไซน์ในส่วนของการตกแต่งตามที่ลูกค้าอยากได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ ตัวสกู๊ปนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ตัวโลโก้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นโลโก้ของตัวม้านั่นเองนะคะ ตัวม้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะคะ ก็จะตัดด้วยสีดำด้านนะคะ สวยและลงตัวนะคะสำหรับสีตัวนี้นะคะใน โลโก้ให้ลูกค้าเลือกได้ก็จะมีเป็นม้านะคะ เป็นโลโก้แรดนะคะ แล้วก็โลโก้กระทิง การติดตั้งนะคะก็ยึดติดด้วยกาว สาม เอ็ม นะคะ พร้อมยิงซิลิโคนเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีสันต่างๆ ลูกค้าแจ้งได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังนะคะ ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นกระจังฟอนต์ FORD นะคะ งานสามมิติปั๊มนูนสวยๆเลยนะคะ ตัวฟอนต์ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวอักษรนะคะ เป็นการปั๊มนูนนะคะ เล่นมิตินะคะ ก็ดูกระจังนะคะ ด้านหน้าดูเด่นออกมาเลยนะคะ ก็รับกับตัวสกู๊ปด้านบนด้วยนะคะ ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็แผงรังผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรังผึ้งสีดำด้านนะคะ เพิ่มเติมด้านบนนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี จะเป็นแสงสีส้มนะคะสำหรับคันนี้ หรืออยากได้เป็นแสงสีขาวแจ้งได้เช่นกันนะคะ ชุดไฟด้านหน้านะคะ รุ่น XLT นะคะเขาจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running ที่เป็นตัว C นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะ อันนี้นะเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ สีดำด้านเข้าชุดกับตัวกระจังนะคะ แล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งในส่วนของชุดครอบนะคะ จะไม่บังไฟ Daytime Running ที่เป็นตัว C-Clamp นะคะ ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเขาก็ยังคงโดดเด่นชัดเจนนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูด้านหน้าดุดันมากๆเลยนะคะรับกับตัวกันชนด้านล่างนะคะ ที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนชุดแต่งยอดฮิตเลยนะคะสำหรับชุดกันชน Y นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ชัดเจนนะคะโลโก้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะปั๊มคำว่าชุด Y ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตำแหน่งในส่วนของ เว้าตำแหน่งลากจูงนะคะ เว้าตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การยึดติดนะคะ ตัวนี้จะเป็นการครอบเข้าไปที่ตัวรถนะคะ จะมีซีลยางกันรอยให้เรียบร้อยแล้ว ตัวกันชนที่เป็นชุด Y นะคะ เราสามารถออกแบบในส่วนของสีต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำทั้งชิ้นเลย หรืออยากได้ตัดนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินด้านล่างก็ได้นะคะ แจ้งได้นะคะคอนเซปต์การแต่งคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำตัดด้วยสีดำนะคะ ก็จะดูดุๆนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย ตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อโป่งขนาด หก นิ้วนะคะ โลโก้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีซีลยางกันรอยให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมการยึดติดนะคะตำแหน่งยึดติดจะเป็นตำแหน่งน็อตเดิมที่มากับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวกันชนแยกชิ้นกันนะคะสำหรับกันชนและก็ตัวซุ้มล้อนะคะล้อแม็กกันบ้างนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ จากเดิมนะคะ XLT ก็จะเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นะคะ อันนี้อัปเกรดเพิ่มเติมเลยค่ะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นะคะ มีออฟเซ็ตลึกเข้าไปลบ ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ทรงอเมริกาล้อไม่ล้นนะคะ ตัวออฟเซ็ตนะคะลบ สิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ นะคะ จะลงตัวมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กออฟโรดนะคะ ตัวดุมตรงกลางขนาดใหญ่นะคะ สัญลักษณ์เลยนะคะ มีคำว่าออฟโรดสวยๆเลยนะคะ เป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็กลึงมิลลิ่งตัดสีเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับล้อแม็กมากๆเลยนะคะออฟเซ็ตลึกเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ดู มีมิตินะคะล้อแม็กดูใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้รัดมาพร้อมกับยาง AT นะคะ ตัวนี้เป็นยางโอตานินะคะ เอส เอ สองพันหนึ่ง นั่นเองนะคะซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ลงตัวนะคะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนอยู่เช่นกันนะคะ แต่ว่าเน้นในส่วนของทางเรียบนะคะและส่วนของการเลือกยางนะคะ ก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ก็จะมี AT นะคะ อาร์ ที เอ็ม ที นะคะ ลูกค้าแจ้งได้นะคะคันนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มเติมด้านในนะคะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็จะเป็นปีกนกของโย่งนะคะ ตัวนี้ก็ปรับองศาในการเลี้ยวนะคะ เพราะเรามีการปรับเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ก็นำเพิ่มเติมตัวปีกนกเข้าไปนะคะ ในส่วนของการช่วยการปรับองศาต่างๆ ในส่วนของวงเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวกันโคลงด้านอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดทรงให้นะคะ วงเลี้ยวต่างๆ ไม่ติดนะคะ ลงตัวด้วยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กจะไม่ล้นมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวแก้มข้างค่ะ เอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีคำว่าเทอร์โบนะคะ เจาะจริงระบายความร้อนได้จริงนะคะสำหรับคันนี้ ตัวครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบพับออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้านบนนะคะ เป็นราวหลังคาที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ คันนี้รอบคันเนี่ยติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะสามบานหน้า หกสิบ นะคะ สามบานหลัง แปดสิบ นะคะ แต่เรามองรอบคันเท่ากันหมดนะคะ ดูรอบคันจะเป็นสีดำนะคะ ดูมีความส่วนตัวนะคะ แต่มองจากภายในก็จะเคลียร์ตาสบายตาเลยนะคะ งานปกติเลยนะคะ แล้วก็กันความร้อนได้ดีเลยสำหรับฟิล์มเซรามิกนะคะ คันนี้นะคะลายสติกเกอร์ลูกค้า request มาค่ะ จัดให้มาเลยค่ะ เป็นลายสติกเกอร์สาดโคลนมาถึงด้านหลังเลยนะคะ พร้อมกับด้านหลังนะคะ มีคำว่า Raptor เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะลายสติกเกอร์อยู่ที่ความชอบและสไตล์การแต่งรถของแต่ละท่านนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนส่งแบบมาให้เซลล์แนนได้เลยนะคะ หรือจะมีชื่อข้อความนะคะ ชื่อร้านนะคะ ส่งแบบมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะมีทีมงานในส่งของสติกเกอร์นะคะ ออกแบบให้ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งให้กับลูกค้านะคะเบ้ากันรอยอันนี้แนนเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบ้ากันรอยสีดำนะคะ เข้าชุดกับตัวครอบไฟนะคะ ก็กันรอยเวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะคะ ไม่ต้องไขที่ตัวรถแล้วนะคะ เป็นเพียงแค่พกกุญแจล็อกรถที่ประตูนะคะ กดล็อกได้เลยนะคะ ตัวกระจกจะพับออโต้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาการปลดล็อกนะคะ เพียงแค่ล้วงมือเข้าไปนะคะ ภายในนะคะ คันนี้จากเดิมนะคะ XLT เขาจะเป็นเบาะผ้านะคะอันนี้เราก็เปลี่ยนให้ค่ะ ปรับอัปเกรดมานะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ เดินตะเข็บด้วยสีส้มนะคะ ทั้งสี่ที่นั่งเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็แผงคอนโซลด้านข้างด้วยนะคะ ที่มีการเพิ่มเติมมาค่ะสำหรับตัวถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนชุดชุดเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บแผงประตูตรงด้านข้างนะคะ ก็จะมีการเย็บพับหนังนะคะ แล้วก็เดินตะเข็บสีเดียวกับตัวเบาะด้วย อันนี้ก็ดูเพลินๆนะคะ เหมือน Wildtrak เลยนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของตัวเบาะนะคะ สีเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีหนังได้ เลือกตะเข็บสีได้นะคะ อยากได้ได้สีเย็บแบบไหนแจ้งได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้แนนเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็น scuff plate นะคะ อันนี้กันรอยเวลาลูกค้าเปิดประตูขึ้นรถนะคะ เป็นงานสแตนเลสเลยนะคะ ของรุ่นทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ก็มีคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็โลโก้ Ford ชัดเจนนะคะ คันนี้เขาจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก speed นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ เพียงแค่กด Start นะคะ ติดด้านข้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะเว้าตำแหน่งของฝาถังน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะไม่ยื่นออกมามากนะคะ ก็สวยๆและลงตัวสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็น roll bar นะคะ ตัวนี้เป็นงานของ Outlander นั่นเองนะคะ อันนี้ก็แข็งแรงนะคะ เป็นสี powder coat นะคะกันรอยขีดข่วนนะคะ สีดำมันแบบนี้เลยนะคะ ตัว Outlander ชัดเจนเลยนะคะ การยึดติดนะคะ ยึดติดไปในส่วนของตัวท้ายกระบะนะคะ ยึดน็อตให้เรียบร้อยแล้วแข็งแรงนะคะ ลูกค้าสามารถบรรทุกใช้งานได้จริงเลยนะคะสำหรับคันนี้ ไฟท้ายกันบ้างนะคะ ด้านส่วนของไฟท้ายจากเดิมเขาจะเป็นไฟท้ายแบบโคมนะคะ ตัวนี้อัปเกรดใหม่ให้ค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ทรงนาฬิกาทรายแบบตัวท็อปเลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งเซตเลยนะคะ ตัวโคมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่ก็อัปเกรดเพิ่มเติมให้พร้อมติดตั้งนะคะ ในส่วนของชุดครอบไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้ไฟท้ายดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็รับกับชุดครอบที่เรามีการติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มเติมด้านหลังนะคะ เป็นตัวครอบกับฝาท้ายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นงานสามมิติดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ปั๊มนูนออกมานะคะตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี สามารถแจ้งในส่วนของการทำสีได้นะคะ หรืออยากจะได้เป็นดำเงาดำด้าน หรือสีเดียวกับตัวรถ request มาได้เลยนะคะ จัดให้ได้ทุกแบบนะคะเว้าตำแหน่งโลโก้ให้เรียบร้อยนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้จะติดให้เป็นดำด้านนะคะ หรืออยากได้ดำเงาแจ้งได้ ก็รับกับตัวกาฝาท้ายนะคะ ก็ดูลงตัวดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูโดดเด่นเลย ส่วนของกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นงานของ G นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์นะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ตัวกันชนนะคะเป็นสี powder coat นะคะเป็นการดูแลง่ายนะคะ การรอยขีดข่วนด้วยนะคะ การยึดติดนะคะ ก็เว้าตำแหน่งได้สวยเลยนะคะ รับกับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นงานตรงรุ่นสวยๆแบบนี้เลยสายลุยสายออฟโรดนะคะ ใส่ตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ท้ายดูดุดันมากๆเลยนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะคะนี่ก็สวยๆเลยลายสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ด้านหลังด้านหน้านะคะ ลงตัวมากๆสำหรับคันนี้นะคะแม็ก จะไม่ล้นมากนะคะ จะพอดีซุ้มไม่มุดซุ้มด้วยนะคะสำหรับ offset ลบยี่สิบสี่ นะคะ หรือลูกค้าอยากได้ที่มี offset แม็กล้นกว่านี้นะคะก็จะเป็นออฟสี่สิบสี่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งอีกหนึ่งคันนะคะ จัดเต็มสำหรับรุ่น XLT นะคะ ก็แต่งออกมาได้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูเป็นตัวท็อปเลยนะคะ มองจากด้านหลังนี่คือตัวท็อปไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลย เบอร์ของแนนจะอยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ เบอร์ของแนนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็ท้ายคลิปนะคะแนนจะมี คิว อาร์ code แปะไว้ที่ท้ายคลิปด้วย ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับแนนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ หรือการตกแต่งนะคะ ชอบสไตล์การตกแต่งแบบไหนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โปร Ford by Nanny ไว้ด้วยนะคะ รับรองนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆนะคะ การตกแต่งเท่ๆสวยๆนะคะ มาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
All stop.